Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปนะครับวันนี้เป็นวันที่1นะครับเดือนมิถุนายน 2564นะครับ ก็จัดทีเด็ดมาให้2คู่นะครับก็เดี๋ยว2คู่นี้ก็เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับว่าจะน่าลุ้นน่าเชียร์ทีมไหนนะครับวันนี้ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับขอฝากไปนิดนึงนะครับใครที่ ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับหรือยังไม่มีเว็บแทงบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ i99ms นะครับ การเงินมั่นคงนะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน5นาทีนะครับก็โปรโมชั่นนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับลองแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ สโลวาเกียนะครับเจอกับบัลแกเรียนะครับล่าสุดที่เจอกันก็เป็นในปี 2006 นะครับ ก็สโลวาเกียจัดไป 3-1 นะครับเจอกันแค่นัดเดียวนะครับแต่ก็นานมาแล้วนะครับไม่น่าจะมีผลอะไรกับปัจจุบันนะครับ ก็สโลวาเกียนะครับ6นัดล่าสุดนะฟอร์มล่าสุดเลยก็ชนะ2นะครับเสมอ3แพ้1นะครับและฟอร์มในบ้านก็ชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ ก็ล่าสุดเลยก็ไปชนะรัสเซียมาได้นะครับ 2-1 นะครับ แล้วที่เสมอก็ไปเสมอไซปรัส 0-0 นะครับแล้วก็เสมอไอร์แลนด์เหนือนะครับ 1-1 นะครับ ทีนี้มาดูฟอร์มของบัลแกเรียกันบ้างนะครับบัลแกเรียนะครับ6นัดล่าสุดนะครับชนะ1เสมอ2แพ้3นะครับ ฟอร์มไปเยือนก็เสมอ3แพ้3นะครับ และทีนี้มาดูฟอร์มของ ฟอร์ม สภาพทีมนะครับสภาพทีมวันนี้นะครับว่าขาดใครไปบ้างนะครับสโลวาเกียนะผังนักเตะนะครับที่ใช้นะครับวันนี้คาดว่าจะใช้ 4-2-3-1 นะครับและบัลแกเรียใช้ 3-5-2 นะครับ สำหรับ นักเตะบาดเจ็บนะครับของสโลวาเกียนะไม่มีนะครับและบัลแกเรียก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับ จัดเต็มนะครับทั้งคู่นะไม่มีใครเจ็บไม่มีติดโทษแบนนะครับ ก็สำหรับ2คู่นี้นะครับถ้าให้เลือกเชียร์นะขอเชียร์ไปที่สโลวาเกียแล้วกันนะครับต่อครึ่งลูกนะครับวันนี้ ราคาเปิดมาครึ่งลูกนะครับก็ขอเชียร์ไปที่สโลวาเกีย ต่อครึ่งลูกนะครับคู่แรกนะครับ ทีมาคู่ที่2นะครับโปแลนด์นะครับเจอกับ โปแลนด์นะครับ แป๊บนึงนะครับคู่โปแลนด์นะครับเจอกับรัสเซียนะครับล่าสุดเลยก็เป็นในปี 2012 นะครับ โปแลนด์ก็เสมอกับรัสเซียไป 1-1 นะครับ 2007 ก็เสมอกัน 2-2 นะครับ ก็นานนะครับผ่านมาหลายปีแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับ ฟอร์มล่าสุดของโปแลนด์นะครับชนะ2นะครับเสมอ1แพ้3นะครับฟอร์มในบ้านก็ชนะ4นะครับเสมอ1แพ้1นะครับ ที่แพ้ก็ไปแพ้เนเธอร์แลนด์มานะครับ 2-1 นะครับ ก็ โปแลนด์นักเล่นในบ้านก็ฟอร์มก็ใช้ได้นะถือว่าดูดีนะครับก็ชนะมาถึง4นัดนะครับแพ้ไป1เองครับ และฟอร์มของรัสเซียนะครับชนะ2นะครับเสมอ1แพ้3นะครับ ฟอร์มไปเยือนก็ชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับล่าสุดเลยที่ไปแพ้ก็ไปแพ้สโลวาเกียมานะครับ 2-1 นะครับ แล้วก็ไปแพ้เซอร์เบียมานะครับ 5-0 นะครับรัสเซียนะครับ ก็มาดูฟอร์ม มาดูผังนักเตะนะครับ ผังนักเตะของโปแลนด์นะครับวันนี้คาดว่าจะใช้ 4-4-2 นะครับรัสเซียก็ใช้ 3-5-2 นะครับ ก็โปแลนด์นะครับวันนี้นะครับก็ไม่มีนักเตะนะครับที่บาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนนะครับ และในส่วนของ รัสเซียนะครับก็จะมี ซานาเยฟนะครับผู้รักษาประตูนะครับและก็เซอร์เก้เบตอฟนะครับกองหลังครับที่บาดเจ็บนะครับแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนักนะครับสำหรับ2คนนี้นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับถ้าให้เลือกเชียร์นะครับขอเลือกลองไปที่รัสเซียแล้วกันนะครับวันนี้โปแลนด์ต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับ ก็ขอลองไปที่รัสเซียนะครับวันนี้นะครับ คาดว่าจะออกเสมอซะมากกว่านะครับ ขอวัดใจไปที่รัสเซียแล้วกันนะครับคู่ที่2นะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ข้อมูลอาจจะไม่แน่นมากนะครับเพราะว่า บอลน้อยด้วยนะครับก็หาเลือกมาได้เท่านี้นะครับข้อมูลก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะครับ ก็สำหรับคู่แรกนะครับสรุปนะครับเลือกสโลวาเกียนะครับต่อครึ่งลูกนะครับและคู่ที่2นะครับขอลองไปที่รัสเซียนะครับ ที่เสมอควบครึ่งนะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเอานะครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับขอฝากนิดนึงนะครับถ้าใครความคิดเห็นตรงกันนะครับก็ จัดไปได้เลยนะครับถ้าไม่มีที่แทงก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ i99ms นะครับ ก็อยากจะเห็นหน้าเว็บเป็นยังไงนะครับก็แอดไปนะครับจะมียูตัวอย่างนะครับให้เข้าไปชมเว็บนะครับก็มีคาสิโนนะครับ มีหน้ากีฬานะมีสล็อตนะมีทุกอย่างนะมีเกมต่างๆนะครับก็ครบจบในเว็บเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ